สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วนะคะ ที่ยากหลายมื้อพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดอันนี้ล่ะ น้ำพริกปลาส้มทรงเครื่องค่ะ ค่ะพี่น้อง เนื้อปลา 3 กิโลครึ่ง 3 กิโล 5 ขีด เฮ็ดออกมาแล้วได้ส่ำเนี่ยพี่น้อง ได้อยู่ประมาณกิโลนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บ ผู้ใดได้กินเพิ่นก็ว่าแซ่บเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยสั่งมา ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น นั่งคั่วอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงพี่น้อง ข้อยตื่นขึ้นมาข้อยเฮ็ดเลยตั้งแต่ 6 โมงเช้า เพิ่งจะแล้วหว่าง 3 โมงกว่าๆ นี่ค่ะพี่น้อง มันกำลังสิกรอกกระปุกให้ ใส่กระปุกให้เพิ่นค่ะพี่น้อง กรอกใส่กระปุกให้เพิ่น แซ่บค่ะพี่น้อง มันสิบ่เผ็ดแฮงเด้อค่ะ สิออกกลมกล่อม เปรี้ยวเค็ม กลมกล่อมค่ะ เค็มนิดๆ ไม่เค็มมาก กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หุงข้าวฮ้อนๆ แล้วเอาโรยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลวกผักหรือว่าผักสดกินแกล้ม แซ่บหลายค่ะ เปิดพรีออเดอร์เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อจ้าเด้อ สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก ผู้ใดอยากซิมก็ลองทักมาได้เด้อค่ะ บ่ได้ถ่ายตอนนั้น ตอนนั่งคั่วให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ เทิงคั่ว คั่วก็ต้องคั่วไฟอ่อนๆ พี่น้อง ใช้เวลาโดนหลาย 3 เกือบ 4 ชั่วโมงเนาะค่ะ นี่มาคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าสิได้กรอกกระปุกให้เพิ่น ก็ยังสิเฮ็ดต่ออีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นบางส่วนแล้วนะคะ เพราะว่ามันเฮ็ดเทื่อละหลายๆ บ่ได้ ค่อยคั่วไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ นะคะ 2-3 ชั่วโมงเนาะ กว่าสิมาเป็นแบบนี้ได้ เฮาต้องการให้มันนั่น เก็บได้โดนน่ะพี่น้อง ให้มันแห้งสนิทอีหลีจั่งซี้นะคะ เพื่อพี่น้องสิเอาไปฝากพี่ฝากน้องทางต่างประเทศนำจั่งซี้นะคะ มันก็จะเก็บได้โดนเนาะ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำมันเลย เราคั่วแบบแห้งๆ ไปเลยค่ะ ไม่ได้ทอดนะคะ เราไม่ได้ทอด โนน้ำมันเลยค่ะ บ่มีน้ำมันนะคะ เราคั่วเนื้อปลาแบบแห้งๆเลย ก็จะมีเจียวกระเทียมกับ หอมแดง ใบมะกรูด มาโรยทีหลังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแบบฟ้าวๆเร่งด่วนเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ